ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำให้
น้ำเสียงที่คุณคุ้นเคย เข้าถึงทุกอารมณ์ของคุณ เมืองไทยประกันชีวิต Present เมืองไทย Smile Concert Beautiful Voice พบกับศิลปินคุณภาพ น้ำเสียงสุดไพเราะ ที่พร้อมสะกดให้คุณตราตรึง แอมเสาวลักษณ์ลีลาบุตร พร้อมด้วยปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว และชรัสเฟื่องอารมณ์ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ ณ หอประชุมเมืองไทยประกันชีวิต ถนนรัชดาภิเษก
ที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ
สมาชิกเมืองไทยสไมล์คลับ แลกคะแนนสะสมได้ที่โทร หนึ่งเจ็ดหกหก เมืองไทยสไมล์ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เมืองไทยสไมล์คลับ สไมล์สนุก สุขรอบตัว โดยเมืองไทยประกันชีวิต
เขา แม้ไม่รู้เมื่อไหร